สวัสดีครับ ขอสวัสดีท่านสมาชิกและผู้ที่รับชมทุกท่านนะครับ ผมจักรพลพัฒน์ผลสวัยครับ ผู้แทนศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินสาขาชลบุรีนะครับ วันนี้ผมจะขอเปิดประมูลพระสมเด็จวัดระฆังยุคต้น นะครับ เป็นพระที่สมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีเป็นผู้อธิษฐานจิต มีประวัติที่มาที่ไปที่ชัดเจนมากที่สุดครับ สำหรับในส่วนของรายได้นะครับ จากการประมูลนะครับ วันนี้เตรียมมาด้วยกันทั้งหมด สี่ องค์ เปิดประมูลองค์หนึ่งอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านบาท สี่ องค์อยู่ที่จำนวน หนึ่งร้อย ล้านนะครับ ทางศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินนะครับ สาขาชลบุรีจะนำรายได้นี้จำนวน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาซื้อที่ ที่ตรงโซนพัทยาจำนวน สิบเก้า ไร่นะครับ แล้วก็จะสร้างนะครับ ในส่วนของหลวงปู่เทพโลกอุดรองค์ใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อที่ช่วยเหลือคนไทยด้วยกันนะครับ ก็นี่คือสิ่งที่ตั้งใจนะครับวันนี้จึงจัดงานประมูลขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะฮะว่าวันนี้พระที่เตรียมมาทั้งหมด สี่ องค์เนี่ยจะมีความงามนะครับ ล้ำค่าแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมองค์ที่หนึ่งพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มจากองค์ที่หนึ่งนะครับ ขอเปิดประมูลพระสมเด็จวัดระฆัง ยุคต้นพิมพ์จักรพรรดิ เปิดประมูลที่ ยี่สิบห้า ล้านบาท สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะร่วมการเสนอประมูลนะครับ ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเฉพาะนะครับ ขอเปิดด้วยองค์นี้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านได้รับชมความงามทั้งด้านหน้า ด้านหลัง นะครับ แล้วก็ในส่วนของขอบด้านข้างนะครับ นี่คือพระ เก่านะครับที่มีอายุมากกว่า สองร้อย ปีขึ้นนะครับ เป็นพิมพ์จักรพรรดิพระยุคต้นที่ อย่าว่าแต่จะครอบครองเลยนะครับ แค่หาชมก็ยากแล้วนะครับ วันนี้ผมนำมาเปิดประมูลด้วยกันทั้งหมด สี่ องค์นะครับ เพื่อที่นำรายได้ทั้งหมดนะครับจำนวน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนำมาซื้อที่ที่พัทยาแล้วก็สร้างหลวงปู่เทพโลกอุดรองค์ใหญ่ขึ้นนะครับ ถวายให้กับผืนแผ่นดินนะครับ ตรงจุดนี้วันนี้เลยขออนุญาตเปิดประมูลนะครับ พระชุดนี้นะครับเล่นกันองค์หนึ่งมากกว่า ห้าสิบ ล้านนะครับ เพราะว่าเป็นพระเก่าที่มีความ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวผมนำเข้ากล้องกำลังขยายสูงให้ชม นี่คือกายภาพขององค์พระนะครับ เห็นไหมฮะมีในส่วนของคราบทองคราบรักยางไม้นะครับที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับนี่คือเขาเรียกว่าพิมพ์จักรพรรดิ ถือว่าเป็น มีอายุเก่าแก่มากนะครับกว่าพระสมเด็จวัดระฆังที่ ผมนำมาให้ทุกท่าน ได้ ร่วมบุญกันไปนะครับอันนี้ถือว่าเป็นพระยุคต้นจริงๆนะครับ เรียกได้ว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื้อหาความเก่าเนี่ยนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ความเข้มขลังนี่เต็มเปี่ยมไปด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพนะครับ ผู้ที่ได้ไปก็ต้องเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาจริงๆนะครับเพราะรายได้จำนวน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะนำมามอบให้นะครับเพื่อผืนแผ่นดินไทยนะครับด้วยการ สร้างสถานที่นี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างหลวงปู่เทพโลกอุดรองค์ใหญ่นะครับ นี่คือสิ่งที่ตั้งใจสำหรับท่านใดที่ต้องการครอบครอง นะครับก็ ติดต่อเข้ามาได้เดี๋ยวเรามาดูเนื้อพระ นะครับอย่างใกล้ๆกันนะครับ ว่า จะงามแค่ไหนนะครับ บอกได้เลยว่าองค์นี้สวยเก่าจริงนะครับนี่แหละครับพระสมเด็จวัดระฆังมูลค่าหลักหลายล้านนะครับ ที่อยากจะนำมาให้ทุกท่านได้ชื่นชมในพระบารมีนะครับ นี่คือพระเก่า ซุ้มใหญ่ นะครับพระพักตร์กลมใหญ่นะครับมีพระกันหนึ่งข้างชัดเจนนะครับ สังกตินูนใหญ่ นี่คือ ศิลปะ นะครับของ พระสมเด็จวัดระฆังในยุคต้นนะครับ ผู้แกะพิมพ์คือหลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับ ต้องบอกว่าองค์นี้อธิษฐานจิตในวังเนี่ยหลายวาระนะครับ พุทธคุณนี่เต็มเปี่ยมเลยนะฮะ โอ้โหเป็นไงครับเนื้อหาความเก่าสวยมากนะครับ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับอยากที่จะ ทำบุญด้วยนะครับท่านก็สามารถที่จะ ร่วมประมูลได้นะครับเสนอมูลค่าเข้ามาได้นะครับ ผมเองอย่างน้อยก็ไม่ได้คาดหวังครับ อย่างน้อยเราทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อต้องการที่ มีเจตนาอันแรงกล้าจริงๆนะครับที่อยากจะสร้างสถานที่นี้ขึ้นมาให้เกิดขึ้นให้ได้ในจังหวัดชลบุรีนะครับ เลยต้องนำพระที่ เรามีครอบครองนะครับ มาให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้นำไปครอบครองนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ทำบุญด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นองค์ที่หนึ่งนะครับที่เรานำมามอบให้ สำหรับการเปิดประมูล เดี๋ยวเราไปชมองค์ที่สองกันนะครับที่นำมาให้ทุกท่านนะครับได้มีโอกาสได้ครอบครองนะครับ องค์ที่สอง องค์นี้ก็เป็นองค์ที่สองนะครับ ของการนำมาเปิดประมูลนะครับเปิดราคาประมูลเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์จักรพรรดิครับ อันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับด้านหน้าด้านหลังครับ ต้องบอกว่าพระชุดนี้นะครับ เหลือไม่เกิน เจ็ดองค์นะครับ เดี๋ยวให้ดูขอบด้านข้างนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากนะครับ บอกได้เลยว่าสมบูรณ์สุดๆแค่หาชมก็ยากแล้วนะครับอยากจะหาครอบครองเลยนะครับพระชุดนี้ นี่คือ พระแท้ พิมพ์จักรพรรดิยุคต้นจริงๆนะครับ ที่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากนะครับแล้วก็มีการปิดทอง การหลุดล่อนของทองนะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆ เห็นไหมฮะนี่กายภาพขององค์พระนะครับ เนื้อหาความเก่านี่แบบโอ้โห เห็นแล้วแบบหลงไหลครับเห็นครั้งแรกนี่หลงไหลเลยนะครับสวยมากจริงๆนะครับสำหรับพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์จักรพรรดิยุคต้นนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เนื้อนี่เรียกได้ว่ามีเสน่ห์เฉพาะจริงๆนะครับ นี่แหละครับ กายภาพของพระแท้พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์จักรพรรดินะครับเนื้อหาจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าองค์จริงสวยกว่าในรูปหลายเท่านะครับหลายเท่านะครับ อันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับที่นำมาเปิดประมูล ให้ทุกท่านได้มีโอกาสนะครับได้ครอบครองนะครับก็เปิดที่ ยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับต่อองค์นะครับ โดยนำมาด้วยกันทั้งหมดสี่องค์ นะครับ งบงบประมาณในการจัดสร้างเนี่ยนะครับน่าจะ เกือบเกือบที่แปดสิบล้านนะครับ โอ้โหนะครับผมบอกได้เลยว่า งาม มากๆนะครับมาดูด้านหลังกันนะฮะในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีการลงปิดทองนะครับ มี ความเก่าการหลุดล่อนนะครับ เต็มเปี่ยมไปด้วย พลังนะครับ เนื้อหาความเก่าแบบนี้นะครับหาชมยากมากครับผมบอกได้เลยว่าหาชมได้ยากจริงๆนะครับ ก็อยู่ที่บุญวาสนานะครับ ผมเชื่อได้ว่าเศรษฐีในประเทศไทยมีเยอะนะครับ แต่จะหาพระแท้ๆสวยๆแบบนี้นะครับ มี ที่ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินครับที่จะมอบให้ท่านได้นะครับเพราะว่ามีประวัติและความเป็นมาที่ ชัดเจนมากที่สุดนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สอง นะครับ เดี๋ยวเราไปชมองค์ที่สามกันครับที่นำมาเปิดประมูลให้ทุกท่านได้ครอบครองในวันนี้นะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สามนะครับ สำหรับการเปิดประมูล ที่ ยี่สิบห้า ล้านบาทต่อองค์นะครับวันนี้ก็นำมา ร่วมกันทั้งหมดสี่องค์นะครับองค์นี้เป็นองค์ที่สามนะครับด้านหน้าด้านหลังครับ ต้องบอกเลยว่างามทุกองค์นะครับ ท่านใดที่อยากทำบุญนะฮะเพราะว่ารายได้ทั้งหมดนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มอบให้กับแผ่นดินเลยนะครับก็คือสร้าง เพื่อเป็นสาสาธารณประโยชน์เลยนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สามนะครับเห็นไหมฮะความงามของ เนื้อหาความเก่านะครับ กายภาพลักยางไม้นะครับทองที่หลุดล่อนไปนะครับ จึงทำให้กายภาพของเนื้อพระเนี่ยมีความพิเศษนะครับ มีความเป็นธรรมชาติอย่างมาก ต้องบอกเลยว่า นะครับท่านใด ต้องการที่จะร่วมประมูลนะครับถ้าท่านได้ครอบครองชุดนี้ถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีบุญมีวาสนาจริงๆนะครับ นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังยุคต้นนะครับ ผมเรียกได้ว่าผ่านการปลุกเสกหลายวาระดีกว่า โอ้โหเป็นไงฮะเนื้อหาความเก่าสวยจริงๆนะครับ อันนี้เป็นองค์ที่สามนะครับสำหรับการนำมาเปิดประมูลนะครับ เริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ ถือว่าท่านได้ทำบุญด้วยนะครับครั้งยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่า ครูบาอาจารย์บอกว่าน้ำจะท่วมแน่ๆนะครับ ก็ถ้าเราสร้างหลวงปู่เทพโลกอุดรองค์ใหญ่นะครับสามารถที่จะกันได้นะครับถือว่าต่อเวลานะครับ ผมเองก็เลยรับปากท่านนะครับที่จะ ร่วมเป็น เจ้าภาพในการสร้าง นะครับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็มอบให้เป็น สาธารณประโยชน์นะครับแล้วก็ให้กับเป็น ผืนแผ่นดินไทยนะครับเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินด้วยนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สามนะครับสำหรับ การนำมาเปิดประมูลนะครับ เดี๋ยวเราชมอีกสักหนึ่งองค์นะครับเป็นองค์ที่สี่ที่นำมาแบ่งปันเปิดประมูลในวันนี้นะครับ นี่คือองค์ที่สี่นะครับ ต้องบอกเลยว่าทั้งสี่องค์เนี่ย สวยมากนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สี่นะครับก็เปิดประมูลที่ยี่สิบห้าล้านบาทเช่นกันนะครับด้านหน้าด้านหลัง สี่องค์ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยล้านนะครับหนึ่งร้อยล้าน แปดสิบล้านนะครับมอบให้เลยนะครับ เพื่อที่จะสร้างสิ่งที่ ยิ่งใหญ่นะครับให้กับ ผืนแผ่นดินไทยนะครับสร้างที่ชลบุรีนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับขอบด้านข้าง ต้องบอกเลยว่านะครับ งามมากนะครับแต่ละองค์ เดี๋ยวนำเข้ากล้องกำลังขยายสูงครับ <coughs> แต่ละองค์นะครับก็มีกายภาพที่ใกล้เคียงกันนะครับ ความเก่าใกล้เคียงกันนะครับเนื้อหามวลสารนะครับ เกตนี่คือทะลุซุ้มซุ้มใหญ่นะครับ การแกะพิมพ์เนี่ย นะครับถือว่าฝีมือมากๆนะครับหนักแน่นมั่นคงนะครับเห็นพระกันยาวนะครับ นี่คือ สังคติ ธาตุยาวนะครับ พิมพ์จักรพรรดิ โอ้โหเห็นเนื้อหาแบบนี้แล้วเนี่ย ชม ที่ไหนไม่ได้นะครับ นี่คือพระของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินนะครับที่วันนี้ผมเองนะครับเป็นผู้ครอบครองนะครับก็เลยตั้งใจที่อยากจะตอบแทนคืนให้กับแผ่นดินไทยนะครับ วันนี้ครูบาอาจารย์มาถึง ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินสาขาชลบุรีนะครับก็ได้มาบอกกล่าวถึง เหตุ ในการที่จะขอให้สร้างนะครับผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะผมก็อยากสร้างนะครับก็เลยต้องนำสิ่งที่เรามีนี่แหละนะครับออกมาแลกเปลี่ยนนะครับ ชุดนี้นะครับเหลือไม่ถึงสิบองค์นะครับบอกได้เลยว่านี่คือ จักรพรรดิแห่งพระเครื่องจริงๆนะครับ เรื่องมูลค่าจริงๆนะครับไปมากกว่านี้ไปมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านเยอะนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับ ก็ ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับผมเองนะครับในฐานะผู้แทนศูนย์นะครับก็อยากจะตอบแทนคืนสิ่งดีๆให้กับสังคมไทยให้กับคนไทยด้วย นะครับยังไงก็ขอฝากนะครับการเปิดประมูลพระสมเด็จวัดระฆังสี่องค์นะครับองค์ละยี่สิบห้าล้านบาทสี่องค์อยู่ที่หนึ่งร้อยล้านบาทนะครับให้กับ ทุกท่านนะครับที่อยากร่วมบุญด้วยนะครับเรามาสร้างบุญใหญ่ที่ยิ่งใหญ่ด้วยกันในจังหวัดชลบุรีนะครับสำหรับคลิปเปิดประมูลพระสมเด็จวัดระฆังสี่องค์นะครับเท่านี้ต้องขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่า หยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่หนึ่งนะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทางก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน คิว อาร์ Code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์หนึ่งทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ